สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะเป็นตอนต่อของ Arena Guide ของเรานะ ซึ่งก็น่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วสำหรับในเรื่องเกี่ยวกับไอ้ strategy นะ หลังจากตอนนี้ก็คงจะมีตอนที่เป็นแบบเล่นสาธิตให้ดูอีกสักประมาณ สองสาม รอบนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยว่ามันเหลือ Class อะไรบ้าง อ่า เหลืออยู่สี่ Class ถ้าจำไม่ผิด ก็จะมี Priest Hunter Warrior แล้วก็ Druid นะ พูด Class ที่น่าสนใจก่อนเลยนะ Class ที่ผมว่าค่อนข้างโอเค พอสมควรเลยใน Arena แต่ว่าค่อนข้างจะเฉพาะนิดนึงนะ Priest นะ Priest นี่เป็น Class ที่อ่าเราจะค่อนข้างไม่อยากจัด control เท่าไหร่ ซึ่ง Class มันดูเหมือน class control แล้วมันมีการ์ดที่ดูเหมือนจะเป็นการ์ด control ได้อย่าง Entomb หรือ Mind Control อะไรพวกนี้นะ ผมว่าเป็น Class ที่ไม่ค่อยเหมาะที่จะจัด control เท่าไหร่ เพราะว่า Hero Power เราเนี่ยไม่ได้ดีที่มันใช้ถ่วงเวลาเราแพ้ได้ แต่มันดีที่มันใช้ heal minion ได้ ซึ่งพอ heal minion ได้ทำให้สมมติเราลง minion ไปตัวหนึ่งแล้วเรา buff มันได้แบบเอาไปเรียน Chosen buff มันได้เราสามารถ heal minion ตัวเดิมไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบใช้ minion ตัวนั้นให้มีค่าไปเรื่อยๆได้ ซึ่งการเพิ่มเลือดให้ minion สองเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ในแง่ของ value เกมแบบถ้าจะเป็นเกมยาวๆหน่อย เพราะฉะนั้นเล่น Priest เนี่ยเราจะอยากได้บอร์ดมากๆงั้นแนวที่เราอยากเล่นมากที่สุดคือ midrange ซึ่ง aggro จะไม่ค่อยดีอยู่ดีนะผมว่าเพราะว่าการ์ดมันไม่ค่อยช่วยในทาง aggro เท่าไหร่ คือมันไม่มีการปิดเกม แต่ว่าเราสามารถคุมเกมได้ดีมากๆ ถ้าเราเล่น Priest นะเราได้ curve ตอนแรกมาแล้วสามารถคุมบอร์ดตอนแรกได้นะ เพราะฉะนั้น deck Priest ที่ดีน่าจะมีแค่ midrange แบบเดียวนะกับ midrange กึ่ง control หน่อย midrange กึ่ง control คือถ้าเกิดว่าเราสามารถหยิบ removal ได้เยอะ ซึ่ง removal ของ Priest ที่ดีๆเนี่ย มันก็มี Holy Nova กับ Activate Evil ซึ่งมันเป็น rare แล้วก็มี Light Bomb ซึ่งมันเป็น Epic ส่วน combo ไอ้ Circle กับ Soul Piece เนี่ยเราต้องหยิบ Common กับ rare ให้ได้คู่กันทำให้เป็นเรื่องที่ยาก สรุปก็คือการทำ combo กวาดหรือ เอ โอ อี ของ Priest เนี่ยส่วนมาก ค่อนข้างยากแล้วก็ไม่ค่อยเจ๋งมากเท่าไหร่นะแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าเราได้ใบกวาดเยอะพอสมควรเราอาจจะอยากเล่นไปแนว control control หน่อยแล้วก็จะหยิบ curve ต้นเกมน้อยนิดนึงนะ แล้วก็หยิบ curve ใหญ่เยอะขึ้นอะไรแบบนี้ ส่วนการ์ดที่ Priest อยากได้ส่วนมากคือใบ buff คือ minion ต้นเกมที่เอามาไว้ให้ buff แล้วก็ใบ buff ซึ่ง Priest นี่จะมี Power Word Shield ซึ่งเป็นการ์ดที่เก่งมากๆ น่าจะเป็นการ์ดที่เก่งที่สุดแล้วมั้งของ Priest คือให้เลือดสองแล้วก็draw การ์ดโดยจ่ายแค่หนึ่งนะ ซึ่ง มันก็อาจจะไม่ดีมากใน Construct เพราะว่า มันจ่ายมันไม่ใช่จ่ายหนึ่งจั่วหนึ่งนะมันต้องมี minion บนบอร์ดก่อน คือเราต้องมี minion ใช้คู่กันถึงจะ จ่ายหนึ่งจั่วหนึ่งได้ ก็เลยอาจจะไม่เวอร์มาก แต่ก็คือมันเป็นการ์ดที่ดีมาก คือจ่ายหนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็ยังให้เลือดสอง กับ minion เราอีก ซึ่งเป็นการ์ดที่เราจะอยากหยิบเป็นหลักแน่ๆ กลยุทธ์ของ Priest ส่วนมากก็คือลง minion ไปแล้วก็ buff มัน แล้วก็เอาไป trade ให้เขาตายเราไม่ตาย แต่ถ้าเรามี mana เหลือเราก็ heal ให้มัน มันก็จะเหมือนเป็น minion ตัวใหม่ ซึ่งถ้าเป็นไปได้เราจะพยายามเน้นแบบ heal minion ตัวเก่าเราขึ้นมาก่อน จะไม่ค่อยลง minion ไปเพิ่ม เพื่อ เล่น value game อีกฝ่ายให้ต่อให้เรา เจอ deck ที่ค่อนข้าง greedy ถ้าเราคุมตอนแรกได้ เราก็อาจจะมีสิทธิ์ อ่า resource นำมากพอจนชนะเกมนั้นได้ เด่นๆก็ มี Mind Control ด้วย ผมว่าเป็นการ์ดที่โหดมากเลยแบบ ถ้าอีกฝ่ายลง bomb มาแล้วขโมย bomb อีกฝ่ายได้ bomb ก็คือแบบสมมติ Legendary เวอร์ๆอะไรสักตัวแบบนี้แบบโดดลงมา ถ้าเรามี Mind Control นี้เรียกว่าเรา อาจจะพลิกจากจะแพ้เป็นจะชนะได้เลย เพราะว่า Mind Control เป็นการ์ดที่ดีมาก มันก็ไม่มี อะไรเท่าไหร่นะสำหรับ Priest Removal ส่วนมากใช้ยาก เพราะว่ามันเป็น Removal เฉพาะนะครับ ค่าตัว Attack มากกว่าห้า ค่าตัว Attack น้อยกว่าสาม นี่ก็เป็นคาที่โอเค ผมว่า ข้อเสียก็คือถ้าเกิดว่าเราคุมบอร์ดไม่ได้นี่มันจะเป็นคาที่แย่พอกับ Warrior ซึ่ง Warrior นี่เป็นคาที่แย่มาก ก็น่าจะแค่นี้สำหรับ Priest ต่อมาจะเป็น Druid Druid เป็น class ที่น่าสนใจมากๆเลย ผมค่อนข้างชอบเล่น draft Druid Druid เป็น class ที่น่าจะ มันต้องใช้ดวง เวลา draft หน่อย คือเราค่อนข้างอยาก pick การ์ดออกมาไปในแนวเดียวกันนะ ก็ผมว่ามันจัดได้ ทั้งสามแบบเลย คือ aggro midrange แล้วก็ control นะ ซึ่งเราต้องมาดูก่อนว่า ถ้าเราจัด aggro เนี่ย เราจะใช้อะไรไม่ได้บ้าง ถ้าเราจัด aggro เนี่ย เราจะใช้การ์ดแบบ Savage Roar อะไรแบบนี้ได้ ซึ่งถ้าเราจัด control เราจะไม่อยากได้แน่นอน Savage Roar อะไรแบบนี้ แล้วก็ใช้พวกแบบ Mark of the Wild Mark of Yashala ได้อะไรพวกนี้ minion ต้นเกมทั้งหลายของ Druid ก็ค่อนข้างดีนะ แต่การ์ดที่เราจะไม่หยิบแน่ๆเวลาเราจะจัด aggro คือ Innervate กับ Wild Growth หรือไม่ก็ Darnassus อะไรพวกนี้นะ เพราะว่า เราจะค่อนข้าง deck เราจะค่อนข้างมี curve แบบ ต่ำพอสมควร เพราะฉะนั้นใบปั๊ม mana เราจะไม่อยากได้แล้ว เพราะต่อให้เราปั๊ม mana แล้วส่ง minion ออกไป เร็วกว่าอีกฝ่ายได้เนี่ย ถ้าเขามีใบเคลียร์นะเราก็จะโดนเคลียร์แล้วก็เราจะการ์ดหมดมือ Druid ไม่ได้มีการ์ด มันไม่ได้มีวิธีจั่วได้ดีมากๆขนาดนั้นนะ <laughs> ยกเว้นว่าเราจะแบบ pick ได้ การ์ดจั่วแบบ knowledge หรืออะไรแบบนี้ ทำให้แต่ว่าถ้าเราทำแบบนั้นน่ะ มันจะเสี่ยงโดน removal แล้วก็เสี่ยงโดน punish มากไปนะทำให้ถ้าเกิดว่าเราจะเล่น deck aggro เนี่ย เราจะไม่อยากหยิบการ์ดปั๊ม mana ส่วนถ้าเราเล่น control เนี่ย เรามักจะอยากหยิบการ์ดใหญ่ๆซึ่งส่วนมากการ์ด Druid เนี่ย ข้อดีคือมันมี taunt เป็น common แล้วก็มี taunt ทำให้ เราสามารถถ่วงเกมได้ คือต่อให้เขามีบอร์ดเนี่ย เขาก็ไม่สามารถชาร์จเราตายได้ เพราะเขาจะติด Druid of Claw ว่าไอ้นี่หรือว่าติด Ironbark Protector ติด Lumbler อะไรแบบนี้ทำให้เราสามารถถ่วงเกมได้ค่อนข้างนานแล้ว ถ้าเกิดว่าเราลงการ์ดใหญ่ๆ ให้เขาไปตีทิ้งเรื่อยๆเนี่ย จน คือถ้าเขาต้องตี minion ใหญ่ๆของเราทิ้งไปเรื่อยๆเนี่ย แน่นอนว่าเขาจะต้องทำสอง trade หนึ่งหรือว่าสาม trade หนึ่งทำให้การ์ดทั้งหมดก่อนเราแล้วก็ เรามีที่จะ มีบอร์ด นำแล้วก็แบบเขาไม่มีการ์ดเลยเลยได้ในเชิงแบบทฤษฎี ถ้าเราหยิบ deck เอแบบ control แบบ taunt ๆเยอะๆให้เราจะอยากได้พวกการ์ด heal ด้วยซึ่งการ์ด heal ที่ดีที่สุดตอนนี้คือ Feral Rage ส่วน Healing Touch ผมว่าเป็นค่อนข้าง tech มากเลย ซึ่งใน Arena เราจะหยิบ Healbot อะไรพวกนี้ได้ ถ้าคิดว่าจะเล่นแบบนั้นได้จริงๆก็น่าหยิบอยู่นะเพราะยังไงเล่น deck control ก็ควรจะมี heal ไว้บ้าง ไม่งั้นจะเจอ พวก Mage หรือ Paladin ที่มีการ์ดดีๆ แบบเอา Fireball ปาหน้า Truesilver ปาหน้า แพ้ซะก่อน แต่ถ้าเล่น deck control แน่นอนจะมีการ์ดอะไรใบใช้ไม่ได้ ใบแรกก็คือ Savage Roar เลยเพราะการ์ดปิดเกมทั้งหลาย ก็ไม่ค่อยมีอะไร ที่มันแบบ เป็นการ์ดปิด ไม่มี combo ปิดเกมแล้วนะ เพราะว่า Force of Nature มัน ใช้ไม่ได้แล้ว ก็จะโดน nerf นิดนึงตรงที่เราเสีย Ancient of Lore ไปด้วย คือ Ancient of Lore โดน nerf ข้อเสียของ Druid ก็คือไม่มีใบกวาด เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่น control เราจะต้อง หวังว่าเราจะพลิก taunt ได้เยอะๆ แล้วก็หวังว่าเขาจะแบบแก้ตัว taunt ไม่ได้ แล้วก็ต้อง trade แบบไม่คุ้มเข้ามาเองอย่างเดียวนะทำให้ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควร ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายมีใบกวาด เอ้ย ถ้าเกิดอีกฝ่ายมี removal ที่จะแก้ตัว taunt ได้ เพราะเราแบบไม่มีทางกวาดได้อยู่ดี ทำให้มันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ส่วนแบบสุดท้ายคือ midrange midrange น่าจะไม่ต้องพูดเลยมาก เพราะเวลา ถ้าใครได้เล่น Construct ตอนนี้ก็น่าจะรู้ว่า Druid มันเล่นได้แค่ midrange นะแล้วก็ midrange Druid เป็น Druid ที่เล่นง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็จัดง่ายที่สุดแล้ว ก็พยายามหยิบ เพราะว่าการ์ดส่วนมากของ Druid ดีก็พยายามหยิบพวก การ์ดที่มันแบบ value สูงๆทั้งหลาย Druid of Saber เป็นสามสอง ที่เปลี่ยนเป็น สองหนึ่งชาร์จได้ ก็คือมันสามารถเป็นจ่ายสองทิวสองหรือว่าจะเป็นจ่ายสองได้สองสองก็ได้ มีการ์ดดีๆแบบ Brad Druid of Claw พวก minion Druid จะดีเกือบทั้งหมดเลยนะ ถ้าเป็น midrange เราจะหยิบ Savage Roar ไปปิดเกมนี้เยอะ แล้วก็ อาจจะ หยิบ Power of the Wild อะไรแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้ ซึ่ง Power of the Wild เป็นการ์ดที่ดีมากสำหรับ Druid เพราะว่ามันจะช่วยแบบถ้าเกิดว่าเราบอร์ดนำเนี่ย เราจะบางทีชนะเกมไปเลย เพราะว่าบวกหนึ่งบวกหนึ่งทั้งบอร์ดเนี่ยมันคุ้มมาก ถ้าเราได้สักสามสี่ตัวอะไรแบบนี้ ซึ่ง Druid จะมีการ์ดแบบนี้เยอะมาก พวกการ์ดปั๊มแบบถ้าเรามีบอร์ดอยู่งั้นถ้าเล่น midrange ก็จะเป็น concept ที่เก่งเหมือนกันถ้าเราได้การ์ดมี deathrattle เยอะ เพราะว่าการ์ดมี deathrattle ที่แบบตายแล้วเรียก minion มา ซึ่งใน Arena จะมี Shredder Raptor อะไรพวกเนี้ยเยอะๆนะทำให้เรามีโอกาสแบบเอาไป buff เนี่ยไป buff ได้สูง แม้แต่ Soul of the Forest ก็ถือเป็นใบ buff นี่ถ้าเราจัด deck aggro แล้วอาจจะ เราคงไม่อยากหยิบ Soul of the Forest ถ้าเราจัด deck aggro นะแต่ว่า Power of the Wild หรือ Mark of the Wild นี่คงจะโอเคอยู่งั้น Druid ก็เป็น Class ที่ผมว่าเก่งนะ แต่ว่า เรียกว่าเวลาเรา pick เนี่ย เราต้องดูดีๆ ถ้าเกิดว่าเรา pick พวกใบปั๊ม mana มาแล้วเราไม่ควรไปทาง aggro นะแต่ถ้าเรา pick Savage Roar มาแล้วเราก็ไม่ควรไปทาง control แล้วเหมือนกัน อะไรแบบนี้ Class ต่อมา Hunter นะ Hunter เป็น Class ที่ผมว่า เป็น Class ที่ผมชอบมากๆเลย แต่ผมรู้สึกว่ามัน weak ใน Arena ก็เป็น Class ที่เก่งมากๆ โดยเฉพาะ patch นี้เพราะว่าได้ minion ต้นเกมดีๆมาเยอะ ซึ่งแน่นอนว่าทำให้เล่น aggro ได้เก่งมากๆ และ Hunter เป็น Class ที่เก่งตรงที่สามารถ clock อีกฝ่ายได้ clock อีกฝ่ายคือเรามี win condition ชัดเจน คือถ้าเกิดเล่นแบบเกมยาวมากๆ แน่นอนว่าเราจะชนะอีกฝ่ายด้วยการกด Hero Power ไปเรื่อยได้ เพราะว่า Hero Power มันถ้าเกิดอีกฝ่ายคิดไม่ได้ก็คือกด สิบห้า ทีจะมีสิทธิ์ชนะได้ เพราะว่ามันดีลได้ครบ สามสิบ damage แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเล่น deck aggro หรือ deck midrange แล้วเราสามารถคุมบอร์ดได้ แน่นอนว่าต่อให้อีกฝ่ายเริ่มแบบเอาบอร์ดคืนได้เพื่ออีกฝ่ายเป็น deck midrange หรือเป็น deck control แล้วมีใบกวาดอะไรแบบนี้ ถ้าเขาไม่มีใบ heal เราก็สามารถเอา Hero Power แบบปิดเกมได้อยู่ดีทำให้เราแบบตัดปัญหาว่าแบบ deck เราไม่มีแบบการ์ดปิดเกมอะไรแบบนี้ ถ้าเราเล่น Hunter แน่นอนว่า aggro Hunter กับ midrange Hunter จะเก่ง แล้ว Hunter เนี่ยมีการ์ด เรียกว่าการ์ดอ่า minion ดีๆ เยอะ เช่น มันก็มีแค่ Savannah Highmane นะที่จริง กับ Call of the Wild ที่เป็นแบบการ์ดดีๆ มากๆ ซึ่งการ์ดสองใบเนี่ย ถ้าเราหยิบได้เยอะเราสามารถเล่น deck control ได้เลย โดยเฉพาะ Savannah Highmane เพราะว่า Savannah Highmane เป็น rare แล้วก็เป็น rare ที่แบบเป็น เคยเป็น drop หกที่เก่งที่สุดเลยมั้งผมว่า ตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่ามันเป็น drop หกที่เก่งที่สุดอยู่ แต่ว่าเพราะมันอยู่กับ Hunter แหละ แล้ว Hunter มี hero power ที่ใช้กับ deck control ไม่ค่อยได้ คือ deal damage สองใส่อีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะว่าที่อีกฝ่ายคุมบอร์ดได้แน่นอนว่าเขา สามารถปิดเกมเราได้ก่อนที่เราจะยิงเขาตายแน่นอน แล้วการยิงหน้าอีกฝ่ายสองเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไร ให้ บอร์ดเราดีขึ้นหรือว่าเราได้ tempo เลย ทำให้ เราจะไม่ค่อยอยากเล่น deck control Hunter เท่าไหร่ แต่ผมว่ามันก็เล่นได้นะ แค่เพราะว่าเรามี สวาน่ากับไอ้ Call of the Wild นะ ถ้าเราหยิบได้เยอะ ถ้าหยิบพวกนี้ได้เยอะเราก็อาจจะหยิบแบบพวกไป ที่เป็น removal เยอะหน่อย อีกอันที่ผมว่า Hunter ดีคือมี Deadly Shot เป็น removal ที่ดีมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายแบบ ได้การ์ดแบบ bomb ใหญ่ๆ แบบ Ragnaros อะไรแบบนี้มา ที่ไม่ใช่ Doctor Boom เพราะ Doctor Boom เรียก Boombot ได้ เราสามารถใช้ Deadly Shot แก้ได้ ซึ่งมันมันถูกกว่า Assassinate สองเลย แค่ว่ามันสุ่มเฉยๆ ทำให้เราใช้ได้พอถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายลง minion ตัวนั้นมาอยู่ตัวเดียว หรือถ้าเกิดเราอยากจะวัดดวงก็ได้อยู่ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะส่วนมากมันจะไม่โดน ก็เป็น Class ที่ผมชอบอยู่นะว่า ถ้าเกิดจะ ให้เรียงเนี่ย ถ้าถ้าเกิดจะให้เลือกเล่นเนี่ย ผมจะเลือกใน class tier สี่ผมอาจจะเลือก Hunter เป็น class แรกๆ ว่ามัน เพราะมันมี win condition ชัดเจนนะผมชอบ deck ที่มันมี win condition ชัดเจน แบบ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายได้ของดีมากๆ บางทีแบบ เรา โดนไอ้แบบ Ysera หรือแบบ Ragnaros หรือ Doctor Boom อะไรแบบนี้เข้าไปแล้วเราแพ้ ซึ่งการ์ดพวกนี้อาจจะไม่ช่วยถ้าเกิดว่าเรา pick deck ได้ค่อนข้างโอเคเราสามารถ pressure อีกฝ่ายได้อีกฝ่าย deck ค่อนข้าง greedy อะไรแบบนี้ เขาก็จะโดนเราปิดเกมด้วยเอ steady shot ไปเรื่อยๆได้ ก่อนที่เขาจะ สามารถชนะเราได้ ก็หมดแล้วสำหรับ Hunter นะ class สุดท้ายคือ Warrior ซึ่งผมจะไม่พูดแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดผมพูดไปแล้วมีคน ไปเล่น Warrior จริงๆผมจะรู้สึกแย่มากเลย Warrior เป็น Class สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเล่น Arena เก่งแล้วแล้วค่อนข้าง มีประสบการณ์ในการเล่น Arena มากพอสมควรนะ อาจจะอยากเล่น Warrior เพื่อ อ่า challenge ตัวเองแบบท้าทายตัวเอง คืออยาก ทำอะไรยากๆ หรือว่าอยากเล่น Arena แบบ hard mode อะไรแบบนี้ ก็การ์ดส่วนมากของ Warrior ก็จะค่อนข้างแบบต้องใช้สิ่งนาจีนะครับ ต้องใช้ใบนู้นคู่กับใบนี้ต้องใช้ใบนี้คู่กับใบนั้น ซึ่งเกือบทุกใบเป็นแบบนั้นหมดเลยแบบ Battle Rage แบบนี้ก็ใช้เปล่าๆไม่ได้ Bolster ใช้เปล่าๆไม่ได้ Commanding Shout ใช้เปล่าๆไม่ได้ Whirlwind Inner Rage อืมเกือบ Rampage Charge เกือบทุกใบของ Warrior เนี่ยใช้เปล่าๆไม่ได้ ซึ่ง Warrior เนี่ยมีข้อดีแค่ว่าเรามีอาวุธ แล้วก็เราสามารถใช้อาวุธสร้าง wall แบบอาวุธส่วนมากมันจะดีอยู่แล้ว อย่างเช่น Death Bite เนี่ยเหมือน Two Silver เนี่ยก็คือจ่ายสี่ดิวแปดหรือว่า Arcanite Reaper เนี่ยก็จ่ายห้าดิวสิบมันเสียแค่ว่าเราต้องเอาหน้าเราไปแทงนั่นแหละแล้ว Hero Power เรา Hero Power Warrior เป็น Hero Power ที่ห่วยสุดคือ ไม่ส่งผลต่ออีกฝ่าย ไม่เป็น Win Condition ไม่ส่งผลต่อบอร์ด ช่วยให้เราตายช้าลงเฉยซึ่งการที่จะช่วยให้เราตายช้าลงมันจะดีมากๆ ถ้าเรามีใบกวาด ซึ่งเราไม่มี เรามีใบเดียวคือ Brawl ซึ่งมันเป็น Epic เพราะฉะนั้นเราจะเปิดไม่ได้แน่นอนงั้นการเล่น Warrior เนี่ย อ่าผมว่าเล่นประเภทไหนก็ไม่ ค่อย work ทั้งนั้นนะยกเว้นว่าเราจะได้อาวุธเยอะๆคืออาวุธเยอะไปก็ไม่ดี เพราะเราติด tough กันไม่ได้ deck เราค่อนข้างต้องดีมากๆ เอาเป็นว่าเรา deck เราค่อนข้างต้องเป๊ะมากๆ และ deck ส่วนมากที่ออกมาแล้วแบบจะทำผลงานได้ดีเนี่ยจะหน้าตาเหมือน deck Construct คือเหมือน Tempo Warrior ตอนนี้ หรือไม่ก็ Control Warrior อะไรตอนนี้ ซึ่งเป็นไปได้ยากมากเลย ถ้าจะเล่น Warrior ให้ได้แบบนั้นก็คงต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่า Hero Power มันห่วยมากแล้วแบบ เรา outplay อีกฝ่ายได้ยากมากเลยด้วย Hero Power ขยะอันนี้ งั้นก็ จะไม่ค่อยผมจะไม่พูดถึงอะไรเท่าไหร่เลยกัน ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่อย่าแตะ Warrior เลยจะดีที่สุด ในส่วนของทฤษฎี Arena ของเราก็จะหมดแค่นี้นะครับผม ส่วนที่เหลือผมอาจจะเล่น Arena ให้ดูว่าแบบเราจะประยุกต์ใช้ไอ้ข้อมูลที่ผมพูดพูดไปเนี่ยทั้งหมดกับการเล่นจริงๆได้ยังไง ก็คงจะมีสักสองสามรอบนะครับผม ถ้าใครยังติดตามดูอยู่เนี่ยก็รอดูได้นะผมคงไม่ได้ stream นะ แต่จะอัพผ่าน YouTube ไปให้นะครับผม แล้วก็โพสต์ไว้ในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณ Donator ทุกคนนะครับผมที่ช่วย donate จนมีรายการดีๆแบบนี้ได้นะ ก็ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ